เสียแอร์ไม่เย็นมาที่ สตาร์แอร์ซาว เอ็ดดี้ออโต้มาเนียช็อปน้ำมันเครื่องแท้ราคาถูกที่สุด แต่งรถสวยไอเดียเจ๋งจัดได้เลยที่โอท็อปช็อป
สวัสดีครับโฮปครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับรายการ Racing Tube นะครับ มีให้ดูใน YouTube วันนี้ผมก็ออกมาขับรถเล่นกับพี่เดียวนะครับอ่ะแล้วเราก็มาเจอกลุ่มรถซิ่งกลุ่มหนึ่งนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มรถซิ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มรถซิ่งกลุ่มไหนกันเขามารวมตัวกันทำไม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตามผมมาเลยครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาเจอกับตัวแทนของกลุ่มนี้เลยนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าเขามีชื่อว่าอะไรกัน แนะนำตัวด้วยครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมแอดมินใหม่ครับ
ผมนกครับ แอดมินนกครับ
กลุ่มพี่ชื่ออะไรครับผม
รวมรถซิ่งประเทศไทยครับ
แล้วมีกันกี่คนครับในกลุ่ม
เยอะนะ
สองร้อย รวมรวมสองร้อยคนครับ
มารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ก็มีความคิดเดียวกัน ในรักรถซิ่งเหมือนกัน
อ๋อ
เลยใช้
อ๋อ
ใช้รถซิ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของมิตรภาพครับครับ
แล้วมีรถสไตล์ไหนบ้างครับ
มีรวมๆครับ
ที่
ตามชื่อเลยครับ มีทั้งกระบะ
อ๋อ
ทั้งแนว วี ไอ พี
อ่ามี แบบพวก Fortuner รถตู้ รถยนต์ใช้งานบ้านทั่วไปมีหมดครับ
รวมเพราะเรารวม คือว่าเราไม่เน้นว่ารถเทพหรือไม่เทพก็
อ๋อ
มาอยู่รวมแล้วเรากับเราได้
เป็นสโลแกนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มารวมตัวกันทำอะไรบ้างครับพี่
วันนี้
ก็ จริง ๆ แล้วไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะนัดอะไรกันมากมายคือ จะมาถ่ายจอดรถถ่ายรูปเล่นคือแบบ
มิตติ้ง
อ๋อ
นิดๆอะไรเงี้ย
เล็กๆภายในกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
คือไม่ได้ประกาศออกไป
อืม
คือแบบรู้กันแค่แบบ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแถวบ้านอะไรเงี้ยครับ ครับ
อ๋อ ถ่ายรูปสวยๆเนาะใช่ไหมครับ
ครับผม
<chuckles>
ดูบรรยากาศสวยๆ
อ๋อ
สถานที่สวยๆ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม แล้วถ้าจะติดต่อพี่ทางอินเทอร์เน็ตจะติดต่อยังไงบ้างครับ ถ้าสมมติคนสนใจอะไรเงี้ยอยากเข้ากลุ่มอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อได้เลยครับ
อ่า แฟนเพจนะครับ รวมรถซิ่งประเทศไทยครับ แล้วก็มีกลุ่ม จะมีอยู่สองกลุ่ม
กลุ่มนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตามผมมาเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรถของพี่ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาแต่งยังไงบ้าง อ่าแล้วภายนอกพี่ใหม่ได้ทำอะไรไปบ้างครับ
ครับ รถผมตอนนี้ก็ จะมีใส่ parts แล้วก็ เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับ
ครับผม
เอ่อนอกนั้นก็ยังเป็นของเดิมอยู่ ครับผม แล้วก็ใส่สกู๊ปอะไรนิดหน่อยครับ ใส่ part นิดหน่อย
สวยเลยนะครับพี่
ครับผม
แล้วก็เครื่องยนต์นะครับได้ modify อะไรปะครับผม
เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ แต่ว่ามีการ modify ใส่กล่อง
อืม
เป็น อี ซี ยู Mon Max อะครับ
การวิ่งเป็นยังไงครับผมวิ่งดีไหมวิ่งดีไหมครับ
ขับสนุกเลยครับ ประหยัดน้ำมันครับ
โอเคเลยครับ
มีการเดินท่อท่อใหม่ทั้งเส้นสแตนเลสเป็นสแตนเลสสองนิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้ แล้วก็หลังเป็นสามนิ้ว
อืม
แล้วก็ส่วนไส้กรองก็อาจเป็นเปลี่ยนเป็นทรงเดิม
ครับผม
แต่ว่าเป็นไส้สแตนเลส
อ๋อ
ครับผม
ครับผมครับ
โมนิดหน่อย โมท้ายรางอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วส่วนภายในล่ะครับพี่ใหม่
ภายในก็มีการหุ้ม หุ้มตัว Kevlar คอนโซลนิดหน่อยครับ แล้วก็เป็น เป็นวัด boost ของออโตมิเตอร์
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นตัว หกสิบ ปอนด์ตัวท็อป แล้วก็ จะเป็น monster gauge แล้วก็กระจก ซูม กระจกซูมนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็ใส่ roll bar K-bar ติดฟิล์มนิดหน่อยครับ
ครับผม สวยเลยครับพี่
ครับ
ครับผม
ก็ช่วงล่างก็มีสปริงเทยิน แล้วก็โช้คของวินเนอร์ครับ แล้วก็ มีกันโคลงของ Apache Space Arm Apache
ขอบคุณพี่ใหม่มากนะครับที่เอารถสวยๆมาให้เราดูกันนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
Racing Tube มีให้ดูใน YouTube เท่านั้น
ด็อกเตอร์ muffler ท่อซิ่งญี่ปุ่น ที่นี่มีท่อซิ่งมือสองแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นมาให้เลือกมากมาย เราคัดสรรแต่ท่อดีๆ สภาพสวยๆ มาให้คุณคุณได้ใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นไส้ตรง ไส้เยื้อง หรือไส้ย้อน เรามีทุกแบบ ชอบเสียงดังหรือเสียงเงียบ เราจัดให้ได้ สนใจโทรมาคุยกันได้เลยที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 สี่ แปด ศูนย์ แปด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ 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 ไลน์มาคุยกันได้ที่ ด็อกเตอร์ muffler หรือชมสินค้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่ ด็อกเตอร์ muffler Japan
อ่าแล้วเราก็จะมาคุยกับน้องน็อตนะครับเจ้าของรถคันนี้นะครับ ภายนอกทำอะไรบ้างครับน้องน็อต
อ๋อ ภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรครับ แค่ใส่แม็กขอบสิบแปดนิ้วครับ ล้อแอดเวนครับ ขอบสิบแปดครับ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดครับ ค้ำช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีค้ำของอาปาเช่ครับ
ครับผม
รถตัวรถก็ไม่มีอะไรมากครับพี่ เดิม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 ๆเน้นเอาใจใส่ครับ
อ๋อแล้วพวกไฟอะครับเมื่อกี้พี่เห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่นะ
อ๋อ พวกไฟก็ใส่ธรรมดาครับพี่
อ๋อครับผมแล้วก็ติดสติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับสติ๊กเกอร์ธรรมดาคือว่ารถเดิมๆไม่ได้มีกล่องไม่ได้มีอะไร
เครื่องเครื่องยนต์นะครับผม
เครื่องยนต์ ออโต้สามพันครับ อ๋อ เครื่องไม่ได้ทำอะไรครับ แค่ ท่อเส้นเดียวครับ
อ๋อโอเคครับภายในตกแต่งอะไรปะครับ
ภายในก็เดิมๆไม่มีอะไรครับ
อืมคือแบบเดิมๆเท่ๆเลยเนาะ
แอร์เย็นแอร์เย็นเพียงพอครับ
ครับผม
Racing Tube มีให้ดูใน YouTube นะครับ
อ่าเมื่อกี้เราไปดูรถใหญ่ๆกันมาแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาดูรถเล็กๆกันบ้างเราก็จะมาคุยกับพี่เบิร์ดนะครับเจ้าของรถคันนี้ อ่าพี่เบิร์ดคันนี้เป็นรถอะไรครับผม
ตัวนี้จะเป็น Swift รุ่นพันพันสองครับ
อ๋อแล้วก็ภายนอกนี่แต่งอะไรบ้างครับช่วยอธิบายหน่อย
ก็ภายนอกก็คือจะมีหัวคาร์บอน ก็คือฝาโปร่งแก้มข้าง แล้วก็ล้อแม็ก
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกคำล่างอะครับ
ล้อนี่เป็นล้อ อะไรครับผม
ไอตัวนี้จะเป็น ซี อี ยี่สิบแปดครับ
อืมแล้วส่วนในล่ะครับข้างในนี่ทำเยอะเลยใช่ไหมครับ
ภายในก็คือจะเป็นมี Defi มีวัดรอบ มีพวงมาลัย มีคอพับ มีเบาะ แล้วก็มี X bar
อืม แล้วแล้วเครื่องยนต์ล่ะครับพี่
เครื่องยนต์ก็คือมีแบบว่าใส่พวก ไอ้คันเร่งไฟฟ้าพวกกระแสไฟนิดหน่อยครับไม่ได้ทำอะไรมาก
ครับผม อ๋อครับ
Racing Tube มีให้ดูใน YouTube ครับ